สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีสกุชี่แท้เข้ามานะคะก็อันนี้ขายนะคะ ก็จะมารีวิวสกุชี่แท้ที่ขายนะคะใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะทักได้ที่ไลน์นี้เลยค่ะโคมนวัน2519นะคะ ID ไลน์นี้นะหรืออีกไลน์หนึ่งนะคะ นาว shop ค่ะ ได้ทั้ง2ไลน์นะคะ stop คลิปแล้วก็ add ไปสอบถามสั่งซื้อกันนะคะถ้าสนใจนะก็ชิ้นแรกนะคะอันนี้จะเป็นซาลาเปาลิ My Little นะคะก็จะเป็นตัวหน้าลายแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้100 บาทค่ะ นิ่มๆนะคะแล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นพวกซูชินะคะ ซูชิสีส้มนะมีอยู่3ชิ้นหลายหน้าเลยนะคะ น่ารักมากอันนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะราคาชิ้นละ150 บาทค่ะนิ่มๆนะคะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นครีมพับค่ะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครีมพับนะคะมันจะเป็น มัฟฟินนะคะ แต่มันจะอยู่ในแพ็กเกจนะคะมีอยู่2สีค่ะนิ่ม slow แนะนำมากเลยอันนี้นะคะราคาชิ้นละ160 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกวันพีซอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าชื่ออะไรบ้างนะก็ ขอรีวิวผ่านๆแล้วกันนะคะ มีหลายตัวนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้น่ารักมากเลยนะคะใครชอบวันพีซก็ต้องซื้อไปเลยนะคะสโลว์นิดๆด้วยนะอันนี้ นะคะ สายยืดได้ด้วยอันนี้ราคาชิ้นละ180 บาทเท่านั้นนะคะน่ารักมากเลย แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นโลมินเนียนค่ะก็จะมีหลายชิ้นนะมีแท็กนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะคะนิ่ม slow นะ slow มากเลยนะคะตัวนี้ราคาชิ้นละ180 บาทค่ะต่อมานะคะจะเป็นตัวชินนามอนค่ะ ก็ตัวนี้เป็นแบบไซส์ประมาณนี้นะคะเป็นตัวสีขาวนะคะ ก็ยังไม่เคยเอาตัวสีขาวมาเลยนะคะแท็กจะเป็นแบบนี้นะคะ slow นะคะ น่ารักนะ ก็อันนี้นะคะราคาชิ้นละ200 บาทค่ะแล้วก็อย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นกูเดทามะนะคะนอนอยู่บนไข่นะก็แท็กแบบนี้มัน จะเป็นหน้าประมาณนี้นะคะชิ้นใหญ่มากเลยนะคะตอนแรกคิดว่าชิ้นเล็กๆนะดูนะคะ แล้วก็มีลายเส้นด้วยอันนี้ราคาชิ้นละ200 บาทเหมือนกันค่ะ นิ่ม slow มากเลยนะตอนแรกคิดว่าจะแข็งเหมือนกันนะคะ อันนี้แนะนำเลย200 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็อย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นหมีค่ะ ก็เป็นหมีอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะมีสีชมพูกับสีฟ้าค่ะตัวใหญ่นะคะแล้วก็มี ball chain นะ อันนี้มันจะนิ่มๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อย slow นะ น่ารักเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 200 บาทค่ะ ต่อมานะคะนี่จะเป็น มิกกี้เมาส์นะคะ มันความจริงมันจะมีเป็นเกมนะคะ ตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจนะว่าอ่านว่าอะไรนะคะ ก็จะมีนะคะ นิ่ม slow เนื้อแน่นมากเลยนะคะ น่ารักมาก อันนี้มาใหม่เลยนะคะ แนะนำนะ ก็ตัวจะเป็นแบบนี้นะคะ มี ball chain นะคะ มีลายเส้นด้วย อันนี้ราคาชิ้นละ 230 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นคิตตี้ค่ะ ก็เป็นคิตตี้ในโดนัทหรือเปล่า นะคะ ประมาณนี้คือชิ้นมันใหญ่เหมือนกันนะคะล็อตนี้ชิ้นใหญ่เยอะนะคะ แล้วก็จะนิ่ม slow เกือบทุกชิ้นเลยนะ นี่นะคะ อันนี้คือน่ารักมากนะ ก็เป็นแท็กแบบนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ อันนี้ ราคาชิ้นละ 260 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลิงนะคะ เป็นลิงของอีลิกนะ ก็ของอีลิกนี่จะเนื้อ soft ๆแล้วก็ slow นะคะ เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็มาใหม่นะคะ มีสีน้ำตาลด้วยนะนี่ น่ารักมากนะคะ ชิ้นใหญ่เหมือนกัน อันนี้ราคาชิ้นละ 250 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแยมโรลของอาโอยาม่าค่ะ ก็แล้วก็จะมีสีขาวอีกสีนะคะ มี 3 สีค่ะ อันนี้คือขายดีนะคะ นิ่ม slow ก็จะเป็นพวกอาโอยาม่านะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 250 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกค่ะ บาเชนนะคะ ก็อันนี้จะเป็นไม้นะ นิ่มๆนะคะ ก็ เป็นประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจนะว่า rare หรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่า rare บางคนก็บอกว่าไม่ rare นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 270 บาทชิ้นใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทนะคะของลูซิโอค่ะ ก็จะมีสีชมพูแล้วก็มีเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะ ตัวนี้ slow ด้วยนะ ปกติมันจะไม่ค่อย slow เท่าไหร่ อันนี้ slow นะคะ slow นิดๆนะ ก็อันนี้ชิ้นใหญ่เหมือนกัน ราคาชิ้นละ 280 บาทเท่านั้นค่ะ น่ารักมากเลยนะ ต่อมาค่ะจะเป็นครัวซองแซนด์วิชนะคะของลูซิโอเหมือนกันค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีอยู่ 2 สีค่ะ นิ่ม slow นะคะ ชิ้นประมาณนี้ น่ารักมากเลยนะคะ เนื้อแน่นมาก ตัวนี้นะคะขายอยู่ในราคา 280 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นพีชนะคะ เป็นไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะเป็นของอิลิกนะคะ ของอิลิกนะ เผื่อบางคนไม่รู้นะคะ อันนี้นิ่ม slow มากนะคะ อันนี้ขายราคาชิ้นละ 290 บาทนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ น่ารักมากเลย 290 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแก้วกาแฟคิตตี้ค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ มี tag มีปักกี้นะ ball chain นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแก้วกาแฟนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นแบบคิตตี้นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 350 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นไอติมคิตตี้นะคะ มี tag มีปักกี้นะ มีอยู่ทั้งหมด 2 สีนะคะ อีกสีหนึ่ง ก็นี่นะคะ อันนี้ขายในราคา 350 บาทค่ะ slow นิดๆด้วยนะ นี่นะคะ ชิ้นละ 350 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ ก็มันมีหลายลายนะคะ ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ขอคร่าวๆแล้วกันนะคะก็อันนี้จะมี tag มีปักกี้นะคะ ลายเส้นอยู่ด้านหลังนะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 400 บาทนะคะ โดนัทคิตตี้มันก็จะชิ้นใหญ่นะคะ slow นิดๆนะคะ แล้วแต่บางชิ้นนะ 400 บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กโรลคิตตี้ค่ะ มี tag มีปักกี้นะคะ มีสติกเกอร์อยู่ด้านหลังนะคะ ลายเส้นก็มีนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 420 บาทนะคะ ตัวนี้มันจะนิ่มมากเลยนะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ 420 บาท ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเบโดโลค่ะ ก็มีหลายลายนะคะ อันนี้มันจะยาวมากเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นของเบโดนะ เนื้อแน่น slow นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 300 บาทค่ะ แนะนำนะคะ เล่นคุ้มมากจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเสื้อนะคะ วันพีซ อันนี้จะเป็นสีดำนะคะวอลเลย์บอลนะ นิ่มๆนะคะ ก็อันนี้ 320 บาทนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นขาไก่ของอีลิกนะคะ ก็ตัวนี้เอามาเยอะนะคะ ขายดีนะคะ ชิ้นใหญ่ ล็อตนี้นิ่มมากๆเลยนะคะ slow มากเลยนะคะ ขาไก่ของอีลิก แนะนำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ 380 บาทเท่านั้นค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เพิ่มเติมนิดหนึ่ง เป็นตัวคาบินะคะ สีเหลืองๆ ชิ้นใหญ่นะคะ นิ่ม slow นะ เนื้อ soft นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 150 บาทค่ะ มี tag นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น soft rope base ค่ะ ก็เอาเข้ามาเยอะนะคะ มีสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ เป็นของ Cutie Creative นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ชิ้นใหญ่นิ่ม slow นะคะ พวกนี้เราจะแนะนำนะคะ เพราะว่ามันเล่นคุ้มนะคะ แล้วก็ขายดีด้วย 750 บาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะ ก็นี่นะคะ เหลือสีนี้สีเดียวนะคะ มี tag ปักกี้นะคะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มีลายเส้นเป็นรูปลิงนะคะ ตรงนี้ด้วย กลิ่นหอมนะคะ นิ่ม slow มากนะคะ นี่นะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 750 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น Big Peach นะคะของ iBloom นะ มีสีนี้นะคะ เข้ามาสีเดียวนะ อันนี้ราคาชิ้นละ 850 บาทนะคะ มันชิ้นใหญ่มากนะคะ ก็บีบ อันนี้คือบีบแค่เบาๆนะคะ slow มาก 850 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะจะเป็น Jumbo Bakery นะคะ ของพุนิมารุนะ ตัวนี้นะคะชิ้นใหญ่มาก ก็ใหญ่ที่สุดในล็อตนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแมวแบบนี้คือน่ารักกลิ่นหอมมากนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ ก็อันนี้เนื้อแน่นนะคะ หนักมากนิ่ม slow slow มากเลยค่ะดูนะ นี่นะคะ ความ slow ก็กล่องมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ใส่กล่องให้นะ จะเป็นแพ็กเกจนะคะ จะเป็นสีฟ้านะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะขายในราคา 980 บาทนะคะ คุ้มมากจริงๆนะ slow มาก นี่นะคะ เป็น Jumbo Bakery นะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชี่แท้ที่เข้ามาในวันนี้นะคะ แล้วก็ล็อตนี้นะคะมาสวยแล้วก็มาชิ้นใหญ่ เกือบทุกชิ้นเลยนะคะ แนะนำทุกชิ้นเลยจริงๆนะ ก็นี่นะคะ ถ้าใครสนใจจะสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ก็ตอบแชทค่อนข้างเร็วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทักมาปุ๊บแล้วตอบได้เลยนะคะ ก็จะตอบไล่จากบนลงล่างนะคะ แล้วก็ส่งของทุกวันที่ไปรษณีย์เปิดนะคะ ก็เราตอบแชทจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เมื่อกี้พูดผิดนิดนึงนะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ